สวัสดีครับ วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของดวงโชคลาภตามวันเกิดประจำวันที่ 16 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 ก่อนที่จะไปดูว่าวันเกิดของใครจะมีโชคเป็นอย่างไรช่วยกันกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันจันทร์ครับมีโชค 70% ได้โชคจากการไปทำบุญไหว้พระครับ วันอังคารมีโชค 80% ได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ วันพุธมีโชค 75% ได้โชคจากเลขที่บ้านทะเบียนรถ วันพฤหัสบดีนะครับ มีโชค 85% ได้โชคจากการดูข่าวเลขเด็ดข่าวต่างๆนะครับ วันศุกร์มีโชค 90% นะมีโชคจากเลขมงคลเลขประจำวันครับ วันเสาร์ครับมีโชค 95% ได้โชคจากคนรอบข้างเพศตรงข้าม วันสุดท้ายครับวันอาทิตย์มีโชค 65% ได้โชคจากความขวัญนะครับ ฟังแล้วนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็ขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ